เย้โอ้โหนี่สองครับ เอาแล้วครับพี่อิวว่าไงไปแล้วครับพี่อิวเจอพี่อัพครับผม เจอพี่อัพยังไงลูกนี้ โอ้โหยังอยู่ครับ นี่ครับ แข่งกันลอดขาครับนี่ ไม่ได้ทำประตูเลยครับตอนนี้ โอ้โหเช็คด้วยสายตานี่ครับ ต้องบอกว่า วันนี้ฟอร์มดีเหลือเกินครับเจ้าเดชาธรครับ ซ้อมไว้เพื่อที่จะโดยเฉพาะครับ สำหรับเกียรติบัตรของเขาครับเป็นแชมป์ฟุตซอลกีฬาสีสามสมัยซ้อนครับ นี่ครับไปแล้วครับต่อแล้วโอ้ไม่ใช่ แหวนทองคำ มาแล้วตุ้ยนุ้ยครับนี่ครับ นาราพิพัฒน์ช่วยงานครับตุ้ยนุ้ยลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ เขาลงมาเพื่อมาหุบหมายอย่างเดียวครับวันนี้ เอาละครับเรื่องนี้อย่างไง นี่ครับ ไม่น่าเชื่อครับระหว่างหนึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมาทำให้เขาตุ้ยนุ้ยได้ขนาดนี้ครับ อย่ามาเอาเลยพี่ว่าไงลูกนี้ โยกมาที่ ยิง โอ้โหครับยังไม่เข้ากรอบครับ นี่พี่โยได้ยิงไปสองลูกแล้วครับในของนับขายครับ ลำเลียงไปที่ด้านซ้าย ลำเลียงขึ้นมาที่ เจ้าอัพครับยังไงครับลูกนี้ มาหยุดเลยลูกนี้โอ้โหครับนี่ ยังไม่ผ่านเจ้าโอมครับดีการทรครับ ยาวขึ้นมาครับ นี่ครับกองเชียร์บอกว่าไม่ใช่โอมเดชาธรครับแต่เป็นโอมเลมอนครับ ทุกคนไม่ต้องสงสัยครับเลมอนคืออะไรครับเลมอนก็คือเลมอนนะครับ เอ้ามาเลยครับตุ้ยนุ้ย โอ้โหถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ทันแน่นอนครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าตุ้ยนุ้ยครับ โอ้โห เอามาแล้วลูกลูกแยงมาแล้วนะ ไปไปไปลูกแยงมาแล้ว ยินดีต้อนรับครับ ผู้บรรยายครับ ผู้บรรยายกะหล่ำปีครับ
ทำไมครับ
ไม่รู้ครับ นี่หลัง
เอาละครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้เหลืออะไรครับเนี่ยโอ้โห
โอ้โหนี่ครับ
ครับ
โอ้ กำกำปั้นหลายรอบแล้วครับเจ้าโอครับโอเมคอนต้องบอกว่า เหนียวหนึบครับ
แล้วประตูเหนียวใช่ไหมครับ
ตัวเหนียวครับไม่อาบน้ำ
เออไม่อาบน้ำสักทีครับผมว่ากินอะไรเป็นเรื่องครับ
นี่แมตช์แรกนี่ถ้าไม่ไปเตะนี่ทีมอาจจะชนะได้ครับ
ไม่ครับแพ้หมดครับเพราะ
แมตช์แรกนี่ เขาไปเตะครับ
เตะบอลนะ
เตะคนครับ
เออนักมวยครับ
ฟุตบอลใส่ใครไม่รู้ครับชื่อสรัญพงศ์ครับ
เออ
เอาละครับเป็นการคิกอินของสีฟ้า มาแล้วครับ ลูกมุมลูกนี้คอร์เนอร์มา ยิงไม่ยิงไม่ได้ยิงลูกนี้จะได้ยิงหรือเปล่าครับได้แล้วครับข้ามไปครับ
เอาละครับมาดูครับยิงเข้ามาแล้วกับขวาครับออกไปที่สีฟ้าสีฟ้าให้มาแล้วตัวยังไงเลยเพื่อเอาละครับตรงผ่านแม็กมาเชียร์ครับตัดลงมาเลยใส่ขวาเลยเฮ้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 ย เอาละครับนี่ครับสีฟ้าครับออกนำไปแล้วครับที่ ที่ที่ที่สี่
มาแล้วครับ
เอาละครับออกมาที่แบงค์ครับย้อนกลับไปที่สี ส้มครับเอาละครับเป็นทางขวาครับลงไปตรงนี้ไม่พลาดครับเอาละผ่านมาได้เลยนี้มีลูกของข้างไปครับไม่พลาดกางเกงกางเกงนอนนะ
คุณใหญ่ครับผมฟังไม่ทันครับ
เอาเป็นแมทครับ เอาครับบอลมาที่สีแสดครับออกมาที่กับซ้ายครับออกมาที่เจ้าแบงค์ครับเอาครับแบงค์โยกครับโยกมาตรงนี้ครับให้ขยายมาสวนที่เจ้าโอ้โห
แล้วแฟนไม่มีชื่อหลัง
ต้องคิดก่อนครับจำไม่ได้ครับ
โอเคครับ
ลืมครับลืมครับ
เอาละครับสีแสดต้อง ทำเกมบุกแล้วครับตอนนี้มาที่เจ้าแฟงครับแฟงอาชิปง โอ้โหนี่ครับ อยากได้อยู่ที่เจ้าแฟงครับ
เอาครับบอลมาที่พัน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 เอาละครับเรียกเลย
เอาละครับ โอ้โห เป็นการสะกิดกันนิดนึงครับ
อ่าจักรยานที่รถถังครับ
เอ๊ะ
เอาครับออกมาทางซ้ายที่ลูกตูนครับเอาครับลูกตูนบอลมาจากซ้ายมาครับดูครับพาบอลยิงโยกอยู่เข้ามากลับขวาแล้วก็ให้มายิงแล้วก็เรียบร้อยเอาครับแล้วก็บอลหลุดไป เสียเข้ามาแล้วครับตอนนี้
โอ้โหนี่ครับ นี่น้องสาวแล้วพี่ผู้ครับ
เอา
ลุยหนึ่งกับตุ้ยลุยสองครับมีแฟนครับ
เอาละครับให้มาแล้วครับ
โอ้ ตีลังกาโชว์เลยครับแม่ วันนี้พอใจนะครับรอดด่างหนึ่งยิงอีกหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โหครับเจ้าเดียวครับ
เอาละตอนนี้ครับสกอร์ครับสรันศูนย์
เสมอกัน
เอาละครับครับเสมอกันครับจุดที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
นี่ครับสถิติเจ้าเดียววันนี้ดีมากครับรอดขาไปหนึ่งครับยิงไปหนึ่งครับแลกยิงอีกหนึ่งเข้าครับ
เอาครับ แรกขึ้นทำไมครับ
เหนื่อยครับ
เอาครับให้มาจังหวะนี้ครับ นี่ครับสีฟ้าอยู่กับขวาครับ เรนัลโดโตขวามาตอนนี้ เอาครับเกมจุดออกหลังนะครับเป็นกัดไว้ได้ทางสีแสดครับ เอาครับจังหวะนี้ครับตีมาแล้ว
เอาแล้วหลุดมาแล้ว
มาแล้ว อ้าวโห
โอ้โหครับบอลไปแฉลงครับ
แก่แล้วครับ
จาแลบครับ สีฟ้าได้เล่นครับจังหวะสุดท้ายไปโดนสีแสดครับ
เอาครับบอลมาที่สีฟ้าครับออกมาตรงกลางนะครับที่โรเซนตูนครับ เอาครับโรเซนตูนครับ เอาครับแกดูไปจอจะยกเข้ามาที่โบนโบนัสครับเอาครับโบนัสเก็บบอลไม่ได้อยู่ครับตอนนี้คุณเก็บออกมาคนเดียวครับ เอาครับคนเดียวคืนออกมาที่เนมอนเอาครับเนมอนครับยกเข้ามาตรงนี้ไม่มีใครครับ ลูกนี้ไม่ต้องเสิร์ฟครับ
ทำไมครับ
ไม่มีใครครับ
โอเคครับ โอ้โหครับกลายเป็นเสมอกันครับนี่ครับต้องหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษครับเอาละครับคู่นี้ครับ เอาละครับมาลุ้นกันครับที่การดวลจุดโทษครับวันนี้ถ้าสีแสดชนะครับมีแต้มเท่ากันสามทีมครับแต่ถ้าสีฟ้าชนะครับสีฟ้าจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งทันทีครับ มาลุ้นกันครับนี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับประตูความเจนครับจิมมี่คาราเกอร์ครับ สำหรับคู่ต่อไปครับเชิญนะครับสำหรับคู่ต่อไปครับสีเขียวพบสีเหลืองครับประเภททีมหญิงครับ สีเขียวพบนะครับ ให้รายงานตัวที่จุดรายงานตัวณเวลานี้ครับ นักกีฬาเชิญที่จุดรายงานตัวตอนนี้เลยนะครับ ยิงจุดโทษคนที่หนึ่ง ผู้รักษาประตู
ลูนี่ตู พบกับแฟรงก์เฟิร์ตครับเอาครับ
แฟรงก์เฟิร์ตครับ ขอให้กองเชียร์อยู่ในความสงบครับ โอ้โหครับเรีย บ
เอาละครับ สีแสดครับ ออกนำไปแล้วครับที่สองต่อหนึ่งครับ
เอาแล้วครับคนแรกไม่ครับเจ้าแฟรงก์เฟิร์ตครับคนที่หนึ่งของปั๊บ ดู
ลูนิตูครับต้องมาพบกับโอมเลมอนครับ
เรียบเลย
เอาครับยังไม่พลาดครับ ครับสีฟ้าครับตามตีมัน เสมอแล้วครับที่สองประตูต่อสองครับ
ตุยดุย
โอ้โห ดูครับ ลูกนี้ครับลูกเชียงรายครับ
แม่ลูกอะไรครับ
ลูกเชียงรายครับ
ลูกอะไรครับ
เชียงรายครับ
ลูกอะไรครับ ทำไมครับ
เงางอนแล้วงอน
ยิงแบบเหนือเหนือครับโอ้โหเจ้าตุ้ยนุ้ย
เงางอนแล้วอ่ะ
เอาละครับ สีฟ้าครับ เรียบเลย เอาละครับนี่ครับยังไม่พลาดครับ
นี่ครับเขาอาสาจริงๆนะครับคนนี้ครับ
เอาละครับโอมเลกเลเลเลมอนครับ โอ้โหครับเรียบ นี่ครับนี่ต้องบอกว่ายิงเข้าแล้วลืมเลยครับว่าเป็นผู้รักษาประตูครับ เอาแล้วครับคนต่อไปของสีฟ้าครับ ต้องยิงเข้าท็อปครับ โอ้โหครับนี่เรียบ เอาละครับเป็นไซเดนเองครับคนที่สี่ของแต่ละทีมครับ เรียบ เอาเลยครับ สีฟ้าต้องเข้าเพื่อไปต่อครับ มาลุ้นกันครับ เรียบเลย นี่ครับเฉียบขาดเหลือเกินครับเจ้าโอมถึงกับอู้ นี่ครับถ้าโดนได้นี่ต้องบอกว่าสลบได้เลยครับ เอาละครับ คนที่ห้าของสีแสนครับ
นี่ครับคนที่ห้าครับของทางสีแสดครับเขามีนามว่า
ถามว่า
เรเก้
เรียบ เล็กเล็กเล็กเก้ครับ นี่ครับ ยิงเข้าเพื่อไปต่อครับ เรียบเลย เอาละครับคนที่หกของสีแสงครับ วนมาเริ่มใหม่นะครับ สังหารโดยเจ้าแฟรงค์เฟิร์ตครับพบกับเจ้าตูนครับ เรียบ เลยเอาละครับ มาที่ อ้าวนี่ครับมีการเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับตุ้ยหนุ่ยหนึ่งออกไปมีตุ้ยหนุ่ยสองครับ ยินดีต้อนรับธนาพิพัฒน์ช่วยกันครับ ถ้าเซฟวันนี้ต้องบอกว่า man of the match คือเขาเลยครับ
เอาครับต้องมาดูครับลูกนี้ครับ
โอ้โหครับหมดสิทธิ์ครับเรียบเลย
มาครับ
เอาละครับยิงเองเลยครับเจ้าตุ้ยเลยครับธนาพิพัฒน์ช่วยงาน
โอ้โหนี่ครับ
เรียบ
ลอย
เกือบแย่
นี่ครับมีดวงครับ ผู้สาวตัวก็ปัดไม่ออกครับ ไม่งั้นเรามีงานแน่ฮะ
เอาเลยครับ สีฟ้าครับต้องยิงเข้าเพื่อไปต่อครับ โอ้โหครับ นี่ครับนิดเดียวครับเรียบเว้ย หมดไป ทดสอบ เอาแล้วครับ เจ้าโอมเลมอนครับ เรียบ
เย้
ใครจะรับล่ะครับยิงแบบนี้ ไม่เข้าก็ออกครับ ไม่รู้ไปโกรธไปแค้นอะไรมาครับลูกนี้ เอาแล้วครับสีฟ้าครับ ต้องยิงเพื่อไปต่อครับ นี่ครับเรียบโอ้ย หาเอามาให้ครูหน่อยครับครูจะนอนรอ
นี่ครับ
ป๋าครับ
ป๋าป๋านั่งผมครับป๋า
นั่งในร่มเลย เอาแล้วครับคนที่แปดร้อยครับ ยิงจุดโทษครับ เรียบเย้
นี่ครับ ได้ดูได้ลุ้นกันต่อยาวๆเลยครับจังหวะนี้ครับ
สง สงสัยต่อไปที่ให้ยิงจุดสองครับ เรียบเย้ ต่อไปจะปรับแพ้ทั้งสองทีมครับเนื่องจากยิงนานเกินไปครับผู้บรรยายง่วงครับ เอาละครับเป็นการยิงจุดโทษคนที่เก้าร้อยของทีมสีแสดครับ
ครับมาแล้ว
เอาจนได้ครับนี่ครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟครับ
ทำไมครับ
ยิงออกไปเลยครับแม่ครับนี่เจ้าเล็กเก้ครับ เอาเลยครับสีฟ้าครับ ยิงเข้าเพื่อเป็นผู้ชนะครับ ถ้าชนะเป็นที่หนึ่งของสายทันทีครับเอาละครับมาลุ้นกันครับ โอ้โห นี่ครับอย่างที่บอกครับโอ้โหยังไม่ชนะครับ ขออนุญาตให้กองเชียร์ทั้งสองทีมครับหาเสือมาให้ผู้บรรยายครับ เอาละครับมาที่คนที่หนึ่งพันของสีแสดครับ โอ้โหครับเรียบ
โอ้
แม่ครับ
เอาครับตัวแฟงครับลูกที่สามเขาก็ยังไม่พลาดครับ
ถ้ารอบสามนี่ครบกันแล้วนะครับถ้า ยังไม่มีการชนะเกิดขึ้นนะครับขอเปลี่ยนเป็นจุดสองนะครับ โอ้โหครับเรียบ
โอ้ เราไปกันต่อครับ
เอาละครับมาที่เจ้าโอมเลมอน คนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อย
เอาครับเรียบร้อยไปครับวันนี้ครับอ้วนครับ แปเข้าไปนิ่มๆครับ
อาจารย์สงสัยครับ ผู้จัดการทีมสงสัยครับไปแข่งที่ไหนกลับมายังไม่จบอีกครับคู่นี้ โอ้โหครับเรียบเว้ย เอครับคน นี่ถึงกับปวดหัวเลยครับ เอาละครับ โอ้โหครับ นี่ครับเจ้าเดียวบอกว่านี่ชอบยิงเข้ากันนักผมยิงโชว์เลยไม่ต้องเข้าครับนี่ครับ
นี่ครับน้องเดียวชนคานครับรับรางวัลแล้วครับซูเปอร์เทนครับเอามาออกรายการครับ
ฝึกยิงชนคานมาทั้งชีวิตครับเพื่อรายการนี้ครับ เอาละครับชนะเพื่อ ยิงเพื่อเป็นผู้ชนะครับ โอ้โหเรียบ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาสองทีมด้วยครับ ปรากฏว่า แข่งขัน สีฟ้าครับเอาชนะไปด้วยสกอร์ สองพันสอง ต่อ สองพันหนึ่ง ครับ
เอาครับนี่ครับ
สิบสอง